ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามพระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีตรัสว่า การรู้หนังสือเป็นความจำเป็นสำหรับทุกคนในชาติที่กำลังพัฒนา ตลอดจนเป็นกิจกรรมที่ต้องร่วมมือกันส่งเสริมให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ ถ้าปราศจากการรู้หนังสือของประชาชนในประเทศแล้ว ความพยายามดำเนินการพัฒนาทุกอย่างคงไร้ผล การรู้หนังสือเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการนำไปสู่จุดมุ่งหมายอันสูงสุด Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต คือรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ที่เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็สามารถเรียนรู้ได้ไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่หรือวัยสูงอายุ ก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนเอง Lifelong Learning เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณก้าวหน้า และพร้อมที่จะรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ในอนาคต ทำไมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning จึงมีความสำคัญ เหตุผลที่เราควรมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะ วิถีชีวิตของการเรียนรู้ สภาพสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้รูปแบบการเรียนรู้ของคนในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีและการสื่อสาร การเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้เราปรับตัวและมีชีวิตอยู่ได้ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุน รวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ ผู้รับบริการสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่สนใจหรือตามความถนัด สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกเวลาที่ตนสะดวก โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันมาใช้ในการเรียนรู้ รวมทั้งจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านในชุมชน มีบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้ายังมีสื่อหนังสือไว้บริการสำหรับเด็ก สื่อเพื่อเพิ่มจินตนาการสำหรับเด็ก สำหรับวัยรุ่นและกลุ่มวัยทำงาน มีหนังสืออ่านเพื่อความเพลิดเพลิน ปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติให้ทันต่อการเรียนรู้ และทักษะที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน กลุ่มผู้สูงวัยมีหนังสืออ่านเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ รวมทั้งจัดและส่งเสริมกิจกรรมการออกกำลังกาย การร้องเพลงคาราโอเกะ การทำงานศิลปะ งานฝีมือ งานประดิษฐ์ต่างๆ ที่ส่งเสริมทักษะการคิดและการดำเนินชีวิตผู้สูงอายุในยุคปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้า ยังมีห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา หรือห้องของพ่อ ภายในห้องประกอบด้วยแหล่งการเรียนรู้การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน โครงการในพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 และสื่อฐานการเรียนรู้ต่างๆ การเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องยาก ขอแค่มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ เติมเต็มและพัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆ การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้